สวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ วันนี้ผมไปซื้อหนังสือพิมพ์ Bangkok Post ของวันอังคารที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ มี อะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับโควิด หลายๆเรื่องนะฮะผมจะพาทุกท่านไปติดตาม ชมกันครับ น่าสนใจมากๆฮะ ปกติผมก็จะพาแฟนรายการนะครับ ไป อ่านหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ เดลินิวส์มติชนใช่ไหมฮะ วันนี้มีโอกาสไปหา Bangkok Post มาก็ มีอะไรที่น่าสนใจมากๆเลย ก็ พูดถึงอันนี้ก็เป็นเดอะมอลล์บางกะปินะครับ ภาพนี้เป็นที่เดอะมอลล์บางกะปิก็ ทำตามมาตรการ ของกรุงเทพมหานครครับ นี่ฮะสามสิบห้า ล้าน โดสนะครับกำลังจะมาครับ ก็เป็น วัคซีนนะฮะวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่รัฐบาลจะซื้อมา นี่นะครับ ก็นี่จะมา สอง ล้านโดสก่อนจาก ซีโนแวคไบโอเทคที่เย็นนี้บอกว่า ทาง ซี พี เจ้าสัวธนินจะลงทุนไป หนึ่ง จุดห้า หมื่นล้านครับนี่ เดือนเมษาก็ ล็อตแรกจะมานะครับ สอง ล้าน สอง ล้านโดส แล้วก็ ยี่สิบหก มกรา เอ้ยไม่ใช่ดิ เดือนอพฤษภาจะมา ยี่สิบหก ล้านโดส จาก เอสตราเซเนกาจากอังกฤษนะครับ budget หกพัน ล้านบาทนะครับ แล้วก็มาอีก สิบสาม ล้านโดสนี่ฮะ นี่ครับ ที่จะมานะครับ แล้วก็นี่พลเอก ประวิตรวงษ์สุวรรณครับแหมพูดถึงบ่อนในกรุงเทพนะครับ I don't believe illegal casino uh, operating in Bangkok but if the doctor know about it we can inform the authorities ก็คือ พูดเหมือนตอนที่ระยองเลยครับ คือ ผู้กำกับระยองบอกไม่มีบ่อนนะฮะ ผู้กำกับระยองบอกไม่มีพลเอกประวิตรก็บอกไม่มีบ่อนเหมือนกัน นี่ นี่ครับ ข่าวนี้ก็พูดถึงเรื่องของการล็อกดาวน์ด้วยนะครับ เรื่องของอท่าน สาธิตปิตุเตชะบอกขอบคุณที่ล็อกดาวน์บอกพลเอกประยุทธ์บอกไม่ล็อกดาวน์นะฮะ มีท้ายๆตรงนี้ Deputy Public Health Minister สาธิตปิตุเตชะ says yesterday เอส เอส ซี เอ ก็คือศบคนะฮะ decide to impose lockdown in ห้า จังหวัดเนี่ย in the province สมุทรสาครชลบุรี ระยองตรังจันทบุรี to stop โควิด สิบเก้า นี่ครับ นี่ฮะ <laughs> นี่เลยครับแฟนรายการ มาดูหน้าสองสักนิดหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องของเกาะล้านล็อกดาวน์ครับ ของเกาะล้าน put under local lockdown ครับนี่ ล็อกดาวน์ไปนู่นเลยจนถึงวันที่ยี่สิบนู่นนะครับนี่ เกาะล้านนี่ก็อยู่ตรงข้ามกับพัทยานะครับ อยู่ตรงข้ามกับพัทยา เมื่อวานก็ล็อกดาวน์ไปแล้ว นู่นนะฮะ ไปเที่ยวไม่ได้นะครับ ถึงวันที่ ยี่สิบ นู่นนะครับ กรุงเทพมหานครนี่ฮะ Take away นะครับ เพราะว่าซื้อไปทานที่บ้าน เพราะว่าสามทุ่มเนี่ยเขาจะไม่ให้นั่งแล้ว พื้นที่ควบคุมสูงสุดในการป้องกันระบาดโควิด สิบเก้า ครับ มาดูหน้าสามนะครับ หน้าสาม มาดูภาพนี้หน่อย ระยะห่างนะครับนี่ ในกรุงเทพนะฮะ กรุงเทพนั่งกันห่าง นี่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาครับ อธิษฐานก่อนเข้าทำเนียบนะฮะ แต่อธิษฐานพระพรหมที่ Government House นะครับ ทำเนียบรัฐบาล ก่อนที่ start before start the first working day of the new year นี่ฮะ ในหน้าแปดนี่น่าสนใจนะครับ แฟนรายการครับ แหมคุณสุพรอัฏฐาวงศ์นี่ได้รับเกียรติจาก Bangkok Post มาอยู่ในหน้าแปด ตรงคำคมเลยนะครับ in quote
โค้ดครับคุณแลมโบ้ สุพรอัฏฐาวงศ์ Our guard has never been dropped สุพรอัฏฐาวงศ์นี่ครับ ก็คือการ์ดไม่ตกอ่ะ การ์ดไม่ตกละ ในส่วนของรัฐบาลนี่นะฮะนี่ได้รับเกียรติขึ้นมาเลย
ในหน้าบทความ commentary opinion นะครับ ความเห็นในหน้าเก้าเนี่ย มีการพูดถึงการที่พูดถึงล็อกดาวน์กับไม่ล็อกดาวน์นะครับ เป็นการเล่นคำหรือเปล่าของหมอทวีสินเนี่ย มีการพูดถึงนี้ด้วยนะฮะ
นี่มาดูหน้าเก้านี่ครับ ตรงนี้เลย ศบคเนี่ย ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า The Center for โควิด ไนน์ทีน Situation Administration ซี ซี เอส เอ เนี่ยฮะนี่ครับ มีการพูดถึงตรงนี้ฮะ ล็อกดาวน์นี่นี่นี่เหมือนการเล่นคำหรือเปล่าเนี่ยฮะเนี่ยครับ ถ้าเกิดล็อกดาวน์ก็จะต้อง uh, it would have to pay compensation to business affect lockdown นี่ฮะ แล้วก็คล้ายๆกับที่กรุงเทพมหานครนะครับ พูดจะให้กินอาหาร น่ากินอาหารถึง เจ็ดโมงนะครับ แต่พลเอกประยุทธ์บอกว่าให้เปิดถึง เก้าโมงนี่ฮะ Is the โควิด ไนน์ทีน policy or play on word <laughs> เป็นนโยบายหรือจะเล่นคำกันนี่นี่นี่แล้วในส่วนหน้าธุรกิจเนี่ยครับแฟนรายการครับ อันนี้ก็คือ ที่เขาไปพูดถึงแหลมเจริญนะฮะแหลมเจริญนี้โอ้โหยอดขายตกฮวบเลย เพราะว่าลูกค้าจะทานตอนเย็นแล้วก็อาหารทะเลเนี่ยจะไม่อร่อยนะครับ ถ้าสั่งกลับบ้านต้องทานแบบสดๆนะครับ นี่ฮะ An executive at แหลมเจริญ Seafood Restaurant who request anonymity ก็คือเนี่ยซีฟู้ดเนี่ยต้องทานแบบสดๆนะครับ ปรุงที่ร้านอาหารมากกว่าที่จะ take away หรือว่ากลับบ้าน delivery นะครับนี่ฮะคาดว่ายอดขายจะตกลง สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแฟนรายการ
วันนี้ก็ถือโอกาสพามาดู Bangkok Post กันหน่อยนะครับ นอกจากจะอ่านหนังสือพิมพ์แล้วผมก็ <laughs> ดีใจนะครับ ได้ซื้อมาเล่มละ สามสิบ บาทครับ เล่มละ สามสิบ บาท ขอบคุณแฟนรายการที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษ สวัสดีครับ